เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเราจะมาชมขบวนรถด่วนดำที่หกสามหนึ่งนะครับผม ต้นทางแม่น้ำไปทางบึงพระนะครับ พขรชคทักทายขอบคุณครับผม Alsthom สี่สี่สองศูนย์นะครับผม มาแล้วครับ นานๆจะได้เห็นนะครับผม ก็ไม่ได้เห็นนานนะครับขบวนรถด่วนดำที่หกสามหนึ่งนะครับผม เสียงล้อกระทบรางนะครับ บพหห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สามนะครับ ไปแล้วผมสวยงามครับ กำลังจะผ่านจุดตัดคลังน้ำมันทททนะครับผม เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอบคุณพี่พกลและชคที่ทักทายครับผม